ร้าน Richmanshop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามใน Line มากกว่า 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอด Line @richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop.com เติมเร็วดุจสายฟ้า ดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% ต้องนึกถึง Richmanshop สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ
กำลัง reload
ไม่ทันนะเมื่อกี้
กำลังโดนยิง
แนะนำตัวไม่ทัน เอ้า
ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
อดทนไว้เพื่อน ฉันกำลังไปหาคุณ
เพื่อนเราโดนแล้วนะ
ฉันถูกโจมตีโดน ฉันไปแล้วช่วยด้วย
อะไรครับเนี่ย
กำลังยิงต่อสู้ เริ่มนับถอยหลังก่อน reload safe zone ศัตรูถูกน็อกดาวน์แล้ว ศัตรูถูกกำจัดแล้ว ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกน็อกดาวน์เพิ่มอีกแล้ว
เก็บของเพื่อนก่อนนะ
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้ ฉันมาช่วยแล้วกรอบพร้อมฉันมาช่วยแล้วกรอบพร้อม
ขอบคุณนะ
เอ้า
กำลังชาร์จเกราะ
พบศัตรูกำลังยิงต่อสู้
น่าจะบอทนะ
สังหารศัตรูแล้ว
โอเคบอทตัวนี้บอท
ทีมถูกกำจัดแล้วคุณเป็นผู้นำสถิติสังหารทำต่อไปอย่าแผ่วล่ะผู้นำสถิติสังหารคนใหม่ลุยต่อไประวังตัวล่ะฉันเป็นผู้นำสถิติสังหารเราก็เจ๋งพอ
อยู่ดีก็แบบปิดประตูให้ผมเฉยเลยอะ
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
หรือผมกดโดนไม่รู้นะ โอเคก็สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
กำลังยิงโจมตีศัตรู โอ้ไม่นะมีอีกทีมกำลังโจมตีฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
กำลังยิงศัตรูถูกน็อกดาวน์แล้ว
ช่วยด้วย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ฉันมาช่วยแล้วกรอบพร้อมฉันมาช่วยแล้วกรอบพร้อม
ผมว่าถ้าจะเล่นตัวนี้นะต้องมีที่ชุบใหญ่ๆ
ระวังได้ดีมาก
พบเป้าหมายกำลัง reload
เจอศัตรูกับช่วยด้วย
กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกน็อกดาวน์เพิ่มอีกแล้ว พบศัตรู กำลังตั้งกรอบรักษาคุณอยู่ฉันมาช่วยแล้วกรอบพร้อม
ขอบคุณนะ
วง safe zone ถัดไปอยู่ไกล เราจะอีกทีมเตรียมอาวุธให้พร้อม มีโดรนพยาบาลนะถ้าคุณต้องการ
เจอศัตรูมีเพื่อนกำลังมาสังหารเราเพิ่มมีอีกทีมอยู่
ไปครับ ขึ้นข้างบนก่อนเพื่อน
ฉันสังหารศัตรูแล้วหวังว่าลูกของ
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ฉันกำลังซ่อมแซมตนเอง
ส่วนจะหมดแล้วเนี่ย
เป้าหมายกำลังได้รับความเสียหายอยู่ทางนี้
หมดแล้ว
ฝั่งนี้ฉันกำลังถูกยิงใส่ศัตรูถูกน็อกดาวน์แล้ววง safe zone ถัดไปอยู่ไม่ใกล้
พบเป้าหมายกำลังยิงโจมตีศัตรู
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
คำเตือน
ฉันถูกพบแล้ว
วง safe zone กำลังขยาย
กำลังโดนยิง
โอเคเรียบร้อยครับ
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
อย่างน้อยก็ได้อันนี้มาสักทีหนึ่ง
มี care package กำลังส่งมา
อ๋อก็จะได้มานะ R3 นะครับ
มี care package กำลังมาฉันชอบ
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ฉันกำลังซ่อมแซมตนเอง
วันนี้หลักๆคือไม่ได้มาไต่แรงหรือว่ามาลุยแรงนะครับ มาฝึกยิงระยะประชิดเฉยๆนะ เพราะงี้แหละผมเลยแบบ ไม่อยากออกไปจาก
กำลัง reload
teamfight นะครับ
ฉันกำลัง
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ไปครับไปชุบเพื่อนก่อนนะ
ใครบ้างที่พร้อมจะบินทะยานไปตาม zipline แล้วฉันไงล่ะ
กำลังติดตั้งโดรนพยาบาล
เพื่อนน่าจะเหงาแย่เลย ไปชุบเพื่อนแล้วไปลุยที่ไหนต่อดี เข้าวงเนาะ ชุบเพื่อนแล้วเข้าวง
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา มี R301 ตรงนี้
ไปเดี๋ยวเราระหว่างรอเพื่อนลงนะครับ
นั่นมัน เจ๋งไปเลย
เดี๋ยวไปตรงนี้นะ
ไปทางนี้กันเถอะ
ลองไปตรงนี้ดีกว่า เผื่อมีคนนะ ช่วงนี้เหมือนจะมีคนลงบ่อยนะครับ ตรงนี้นะ โอ้ เงียบปุยมุ้ย เงียบกริบเลยทุกคน
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
มีเสบียงเพิ่มเติมอยู่ทางนี้
เสียงใครอะ เสียงเหมือน คนใช้ตะขออะ
ฉันไปแล้วนะ
มีคนไปป่ะ
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
ผมว่าน่าจะใช่นะ โน่นไง
พบศัตรูฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง กำลังยิง
มันดีดีจริง
กำลังรีโหลด
ตัวนี้บอทนะ เนี่ยไอตัวเนี้ยผมได้ยินเสียงตัวนี้แหละเมื่อกี้มันใช้ตะขอเกี่ยวอะ
พบศัตรู
สังหารศัตรูแล้ว
เสียงมันเมื่อกี้กำลังใช้ตะขอเกี่ยวเนี่ย
กำลัง reload
มันไม่ใช่ของเพื่อนนะครับ เพราะว่าของเพื่อนอ่ะมันอยู่ไกล ผมไม่ได้ยิน ได้ยินแค่เสียงนะ
Ultimate ของฉันพร้อมแล้วมีเพื่อนกำลังมาสังหารเราเพิ่มมีอีกทีมอยู่เตรียมตัวให้พร้อมล่ะถึงเวลาใช้ zipline แล้ว
กำลังยิง ศัตรูถูกน็อกดาวน์เข้าอีกแล้ว
Ultimate พร้อมแล้ว
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน กำลัง
ศัตรูไปสองสามราย
บอทอีกไหมเนี่ย
โอ้โหมันดีดีจริงๆ
กำลังยิง
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆเวลาที่เราจะสู้แล้ว
กำลัง reload เจอศัตรู
กำลังยิงต่อสู้ ศัตรูไปบางส่วน
ศัตรูนั่นถูกต่อยร่วงแล้ว
เรียบร้อยครับ
ทีมถูกกำจัดแล้ว
เหมือนจะเจอบอทเยอะนะ
หายไปครึ่งรอหายไปอีกครึ่ง
แค่แพ็กเกจเพื่อนเอาไหมผมกอดแดงแล้วไม่เอาละ
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้ เลเวล 3 ฟังนะฉันกำลังเรียกแพ็กเกจ Lifeline มา
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ฉันไปแล้วนะ
กำลังโดนยิง
กำลัง reload
โอ้ยแหลก เข้าวงก่อนเพื่อนเข้าวงก่อน เข้าวงเราจะได้เปรียบ
เราสังหารสมาชิกคนสุดท้ายแล้วทำได้ดีมากพวกเรา
เอา โอเค
กำลังซ่อมความเสียหายของฉัน
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
ดีนะไอตัวนี้มันปั๊มยาเร็วนะครับ
ฉันกำลังซ่อมแซมตนเอง ฉันไปแล้วนะ
กำลังยิง กำลัง reload ฟังให้ดีมีอีกทีมกำลังบุกมา ฉันกำลังชาร์จเกราะ
โดนสไนเต็มๆเลย
มีคนอื่นมาแต่พวกเขาก็ไม่ได้
รอบที่สอง
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
น็อกแล้วหนึ่งราย
safe zone
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
ตัวนั้นปะสไนอะ
กำลัง reload
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวล 3
ไม่คิดว่าบอทมันจะเยอะขนาดนี้นะทุกคน
กำลัง reload
กำลัง
แต่อย่าเพิ่งประมาทนะครับ
กำลังยิงต่อสู้
กำลัง reload ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
อันนี้ไม่ใช่บอทนะ
กำลังรักษา นานเกินไปแล้ว
กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
เรียบร้อยครับ
ทีมถูกกำจัดแล้ว
ไม่ใช่บอทนะมันไม่ใช่บอทนะ
และนั่นก็เป็นพวกเขาทั้งหมดแล้ว
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
ผมคิดว่าไม่น่าใช่บอทนะครับ
กำลังยิงต่อสู้กำลัง reload
แต่เราพอสู้ได้เฉยๆไม่มันไม่ได้ลุยแรงนะ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวล 3
มันอาจจะสุ่มเราให้หมดเลย
แค่รอยถลอกนะขอ1 วินาที
อาจจะสุ่มตี้แบบ
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆเวลาที่เราจะสู้แล้ว
คนเก่งบ้างคนไม่เก่งบ้างเนี่ย
โอ้ไม่นะมีอีกทีมกำลังโจมตี
มี Phoenix Kit ตรงนี้
เตรียมตัวให้พร้อมล่ะถึงเวลาใช้ zipline แล้ว
กำลังยิง
ฉันกำลังถูกยิงสหาย พบศัตรู
กำลัง reload
โอ้ยกระสุนใกล้หมดโอ้
เราเจออีกทีมเตรียมอาวุธให้พร้อม
เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
กำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ มีวงแสงอยู่ใกล้ๆอีก1 นาทีจะหดลง
ทำไมเบาจังอะ
ล็อกศัตรูนั่นแล้ว
กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
ดีนะเป็นบอทเฉยๆ
กำลัง reload
ถ้าบอทมันต้องอย่างนี้นะครับ
skill ultimate
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มันจะยิงเราไม่โดนนะ
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
แต่บอทบางตัวก็ใช่ย่อยนะยิงคมเหมือนกันนะครับ
กำลัง reload
ไปเอาวงต่อ หนทางยังอีกยาวไกลนะครับเหลืออีก 4 ทีมนะ
อีก30 วินาทีวง safe zone อยู่ใกล้ๆ
ระบบสุ่มทีมของเกมนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ มันจะสุ่มให้คนแบบพวกเก่งๆมาเจอกับคน
กำลัง reload
ไม่ค่อยเก่งหรือว่าคนที่กำลังหัดเล่นอยู่นะ
มีพานท้าย sniper ตรงนี้มีเกราะลำตัวตรงนี้เลเวล4
ไป
วง safe zone อยู่ไม่ไกลแล้วเหลือ10 วิ
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
อย่างระบบแรงก็เหมือนกันนะ แต่ระบบแรงผมคิดว่ามันก็ปกติของมันนะเพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะมันไม่ได้มี
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
Predator เยอะขนาดนั้นนะ
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
มันก็เลยต้องสุ่ม เฮ้ยมีคน
มีเสบียงเพิ่มเติมอยู่ทางนี้
เฮ้ย amigos
มี care package กำลัง
เหรอเพื่อน
นี่ไม่ใช่พวกของ
มันก็เลย
ส่งมา
เรานะ
ต้องสุ่มคนอย่างนี้บ้างนะครับแบบ
กำลังยิงต่อสู้มี care package กำลังมากำลังใช้ตะขอเกี่ยว
PD เจอกับ Platinum บ้าง PD เจอกับ Diamond บ้างนะครับ เพราะว่าคนมันขึ้นมาเยอะแล้วก็พวก
นกแล้วหนึ่งราย
PD อ่ะ คนมันยังแบบน้อยมากเลยนะ ช่วงแรกๆเองนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอแล้วนะ
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
นานๆทีจะเจอนะครับ แต่ก็พอรับได้นะช่วงนี้
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ครับ
กำลังรักษา นี่มันนานเกินไปแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
นกแล้วหนึ่งราย
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
ตัวเดียว
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3
รอบที่ 3เริ่มนับถอยหลัง
กำลังรัก
ติดตั้ง zipline แล้ว
ก่อนบีบวง safe zone
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
ทันไหมเนี่ย
พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
กำลังติดตั้งโดรนพยาบาล ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลัง reload
โอเคครับ ไปต่อ 13 คิวแล้ว แต่พอเล่นอย่างนี้เราก็ยิงได้เยอะนะทุกคน
กำลังรักษา นี่มันนานเกินไปแล้ว
แต่ด้วยความที่มันเป็น Battle Royale ด้วยเนาะ มันจะสุ่มคนที่ไม่เก่งกับคนที่เก่งมาเจอกันนะ มันก็เลยเอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้นะครับ แต่เราก็ต้องเล่นอย่าง ระมัดระวังนะครับ เพราะว่า คนที่เก่งๆอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่มีตี้เดียวนะ มันอาจจะมีหลายตี้อยู่นะ
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวล3กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
ได้ยินเสียงปืนแล้วครับ ตอนนี้เหลือ3ทีมนะ ทีมฝั่ง ศัตรูก็เหลือ2 ทีมละ
Skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ยิงเงินไกลเหลือเกิน
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวล3
ส่งน้ำตาลมาให้ฉันหน่อย กำลังเรียกแพ็กเกจ Lifeline มา
ช่วงหลังๆนี้ผม อันนี้มากเลยนะ มือถือผมมัน เริ่มบั๊กเยอะมากแล้วนะ มันกระตุกแล้วก็แหลกบ้าง เด้งบ้างนะครับ ไม่ใช่เกมเด้งออกนะ
ศัตรูถูกน็อกดาวน์แล้วกำลังยิงต่อสู้
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ เราควรได้รับคำชมนั่นเป็นรายสุดท้ายแล้วในทีม
โอ้
เหลืออีกแค่ทีมเดียวแล้วสหาย ไปชนะกันเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
น่าจะบอทนะ
น้องไปอีกรายแล้ว
ไหนอะ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน
นี่ไง
คำเตือน
sniper ตรงนี้และมี Phoenix Kit ตรงนี้
วง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวง safe zone นี่มีศัตรูอยู่ตรงนี้ไปเลยพูดทักทายสิกำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
ฟังให้ดีมีอีกทีมกำลังบุกมา ดูเหมือนจะมี care package
ติดตั้ง zipline แล้ว
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
เรียบร้อย เหมือนจะเจอบอทเยอะไปหน่อยนะ เหมือนไม่ได้ความรู้อะไรเลยอะ
พวกเขากำลังปล่อยเครื่องสร้าง item ลงมา
รอบนี้ แต่ก็เป็นเกมที่ดีนะครับ ถือว่าผมยิงได้เยอะนะครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะเริ่มต้นฝึกที่ดีนะครับผม
มี Phoenix Kit ตรงนี้
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมแวะมาดู stream ผมนะ stream 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มทุกวันเลยนะครับ ยังไงก็ฝากดูด้วยนะครับสำหรับคนดูใหม่นะ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ